เข้ามาดูใกล้ๆเวลาที่เราติดตั้งนะครับผมจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องลึกเข้าไปตรงปีกตรงนี้นะเวลาติดตั้งเราก็เอาตัวสองแผ่นเนี่ย ซ้อนทับกันนะครับผมตัวตรงนี้ บ้านเนี่ยเวลาที่เราสร้างแล้วมันมีปัญหาเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับผมเพราะว่าสร้างไปแล้วนะงานแก้ไขมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับอย่างเช่นเรื่องความร้อนก็เหมือนกันนะครับผมมันก็ต้องแก้ไขนะอันนี้ผมแนะนำเลยแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นที่เอาไว้สำหรับแก้ไข ในเรื่องของความร้อนเข้ามาในตัวบ้านนะครับผมมันจะเป็นลักษณะของเป็นแผ่นเหล็กนี่แหละ นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับแผ่นเหล็ก ลายไม้นะครับนี่ตัว texture มันก็จะเป็นเหมือนเสี้ยนไม้เลยนะครับผมแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับส่วนด้านหลังที่เห็นนี่ก็คือโฟม อี พี เอส ซึ่งเป็นโฟมที่ไม่ลามไฟนะครับผมเวลาโดนไฟเนี่ยมันก็จะยุบตัวลงแต่ว่ามันไม่ลุกลามไปไหนนะ แบบเนี้ยแผ่นนึงมันกว้างอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมประมาณสามสิบกว่าๆนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผม โอ้อันนี้สวยเลยลายไม้เข้มนะนี่ ออกแนวรอบๆหน่อย อันนี้เป็นสีเทา อ่าตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมพวกสไตล์มูจิสไตล์อะไรเนี่ยชอบเอาสีขาวไปใช้กัน ลายหินก็มีนะครับผมเป็นหินธรรมชาตินะครับผมเนี่ยสวยหินอ่อน อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไปวางให้ดูก่อนแล้วกันนะไม่ได้ติดตั้งจริงนะเดี๋ยวลองวางให้ดูก่อนว่ามันจะลักษณะเป็นยังไง เข้ามาดูใกล้ๆเวลาที่เราติดตั้งนะครับผมจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องลึกเข้าไปตรงปีกตรงนี้นะเวลาติดตั้งเราก็เอาตัวสองแผ่นเนี่ย ซ้อนทับกันนะครับผมตัวตรงนี้ ตรงนี้เขาจะหักองศาเข้าไปนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะให้มันยัดเข้าไปในร่องตรงนี้ก็คือมันก็จะซ่อนตัวแผ่นเวลาที่เราติดตั้งอ่ะมันก็จะเนียนๆไปเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน ลองดูนะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมสอดเข้าไป กึ๊บ อ่ะจะเนียนๆไปเลย นะเดี๋ยวสอดสีดำดู เห็นไหมอ่าทีนี้มันจะแตกต่างกันชัดเจนจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับผมถ้ามันเป็นสีเดียวกันมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย สีเดียวกันนะครับผมรอยต่ออยู่ร่องไหนเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ ก็ขนาด สองแผ่นเวลาต่อทับซ้อนกันอ่ะมันจะได้ประมาณ ประมาณสักหกสิบห้า หกสิบห้าเซนสองแผ่นนะ เนี่ยมันก็จะเนียนๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะตัวแผ่นเนี่ยมันมีโฟมอยู่ด้านหลังมันก็จะบล็อกความร้อนไม่ให้เข้าตัวบ้านนะครับตัวโฟมเนี่ยมันมีตั้งแต่สิบห้ามิลนะครับจนถึงสองนิ้วนะครับติดติดหนาๆสองนิ้วได้เลยนะครับมันก็จะยิ่งหนามันก็ยิ่งดียิ่งกันความร้อนได้ส่วนตัวแผ่นเนี่ยมันก็เคลือบกันสนิมมาอยู่แล้วนะครับอยู่การใช้งานค่อนข้างยาวนานนะเอาไปใช้ยังไงนะครับผมตัวนี้สามารถที่จะเอาไปทำเป็นผนังบ้านได้ทำฝ้าได้นะผนังที่ทำไว้อยู่แล้วนะครับผมแล้วมันร้อนเราก็เอาตัวนี้ไปบล็อกเพิ่มนะครับโดยที่เราทำโครงสร้างเพิ่มเป็นข้าวมันแล้วก็เอาตัวผนังเนี้ยไปยิงยิงยิง ก็ไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการติดตั้งให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เพื่อนๆจะได้ทำตามได้แล้วถ้าใครอยากได้นะก็สามารถที่จะสั่งได้ที่ผมเลยนะครับผมตัวนี้เป็นของ บี ซี Panel นะครับผมโรงงานเขาอยู่ที่ ปทุมนะก็โอเคเลยละ